เปิดโผนักตบสาวไทย 14 คนสุดท้าย ลุยล่าตั๋วโอลิมปิกเกม 2024 ความเคลื่อนไหวของทีมนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ชุดเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือก ระหว่างวันที่ 16-24 กันยายน 2566 ที่กรุงวอร์ซอ ประเทศโปแลนด์ ภายใต้การคุมทีมของโค้ชด่วน ดนัย ศรีวัชระเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอน หลังจากได้เดินทางถึงเมืองวูด สถานที่จัดการแข่งขันแล้วนั้น ก็ได้ลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องทันที และล่าสุดทีมวอลเลย์บอลไทย ได้มีการประกาศรายชื่อนักตบสาวไทย 14 คนสุดท้าย ที่จะใช้ลงทำศึกโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือกครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประกอบด้วย เซสเตอร์ พรพันธ์เกิดปราด นุสราต้อมคำ ตัวรับอิสระ ปิยนุชแป้นน้อย จิดาภานาหัวหนอง บอลเร็ว จรัสพรบรรดาศักดิ์ ทัดดาวนึกแจ้ง วิมลรัตน์ธนพันธ์ หัตถยาบำรุงสุข หัวเสา ชัชชุออนโมกศรี วิภาวีศรีทอง ศศิภาพรจันทวิสูตร อัชราพรคงยศ พิมพิชยากกรำ และธนัชชาสุขสด ทั้งนี้นักตบสาวไทยซึ่งอยู่ในกลุ่ม C ร่วมกับโปแลนด์เจ้าภาพ โคลอมเบีย เยอรมนี อิตาลี เกาหลีใต้ สโลวีเนีย และสหรัฐอเมริกา เตรียมประเดิมสนามนัดแรก พบกับเยอรมนีในช่วงค่ำวันนี้ 16 กันยายน 2566 เวลา 19:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง Workpoint 23